โอ้มันโอ้โหมันอยู่เดี๋ยวว่ะเดี๋ยวก่อน
มันไปไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ววะไปดูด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 
แล้วน่ะแล้วน่ะแล้วน่ะ
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะเดี๋ยวทำไงอ่ะ
โอ้ชิต
โอ้โห
โอ้ชิต โอ้ยกูโดนเต็มเลยโดนเต็มเลยโอ้
เฮ้ยโอ้โหพายุไม่โคตรแรงเลยเดี๋ยวก่อน
กระโดดเข้าตรงกลาง
หาลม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 
เฮ้ยกินยาแล้วมาแล้วเต็มเลย
เห็นลมแล้ว
โหเต็มหน้าเลยว่ะ
พี่น็อต
เฮ้ยกูแตกโอ้โหวิ่งไม่ทันว่ะ
เดี๋ยวนะกูโดดไปหาน็อตอยู่โอเคอยู่
เกือบแล้ว มันทำอะไรอ่ะมันบ้าคลั่งเหรอ
ไม่รู้กูท่าหนึ่งละ
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห
โหภูมิ
เฮ้ยกูตายเลยว่ะไม่แรงมากเลยอ่ะแบบ
เกิดอะไรขึ้นกับ เกิดขึ้นอะไรขึ้นกับสู
ทีเดียวหมดหลอดเลยอ่ะ
ขอยาคนหนึ่งครับ ผมชมน็อตอยู่บ่ะกูจะได้ช่วยเฮ้ยมันตาม
ชุบอยู่ชุบอยู่ชิบหายแล้ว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 ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย โอเคโอเค
ย่า
กูตายไปเนี่ยโอ้โหมันแรงมากเลยว่ะเป็นไปได้เหรอวะท่าเนี้ย
โอ้โห มันไปไหนแล้ววะ
กู โดนทั้งหลอดเลยอ่ะแบบทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้ตีไม่ได้ตี
ได้เปลี่ยนเฟส
อ้าว
อย่าให้มันเปลี่ยนเฟสเอาเปลี่ยนอีกอันตีกูโง่เลยกินยากินยาก่อน
วิ่งไปทางไหนนะ
กินยาให้หมดกินยาให้หมดยาอื่นกินยาอื่น อีจะตายเลยผมเลยกินยา
กลับบ้านไม่ถูกกินยาอร่อย
เฮ้ยยังไม่ได้กินยาเลยมันนึง
ยาอร่อย ยาให้หมดเลยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
กูกินยาไม่ไหว
กินยาแล้วตายหมดเลย มัวแต่กินยา
เฮ้ยไม่เป็นไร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 กูมี
เจะมีรายการจะมีรายการ
มัวแต่กินยา
กูมีสิ่งนี้กูมีสิ่งนี้
กูมันดีมันดีไอ้เหี้ยมันกินยา
อยู่ปิด นะกูกำลัง
แดกยาอย่างเดียว
โอ้
เฮ้ยมาแล้ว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 
ตาย ตาย
ดูนึง
มาจริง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 
ตลกมันนึงก่อนมันนึง ไอ้เหี้ยเขาตลกเลย
เยี่ยมคนเยี่ยเลยยาก่อน
ไปไกลไปไปไกลไป
ใช่ใช่เฮ้ยยืนสู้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 โอ้
เฮียเฮียเฮีย งอเลยพูดกูกำลังเข้าไป
เฮีย
มอง